ก็รวมกันประมาณหกสิบกว่าบาท
เอาไหมสวัสด
ก็ข้าวเขาได้จาน
โอ้มึงเฮ้ยมึงยังขูดเลือดขูดเนื้อกูอีกเหรอเนี่ย หกสิบบาทมึงยังเอาอีกเหรอเนี่ย
ไม่มึงก็ มึงก็ส่งเลขบัญชีเดี๋ยวกูโอนให้ไงมึงโอนส่งของขวัญได้ไหมทางนั้นนะ
นี่ไงมึงให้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 แฟงเนี่ย
มึงเชื่อมบัตรไว้ปะ
กูไม่เชื่อแต่กูกู
ผม เชื่อมทูมันนี่ไป
เออกูจ่ายแบบเนี้ยกูจ่ายแบบ
ก็เดี๋ยวกูโอนไปให้เบอร์มึงไงกูเติมเข้าเบอร์มึงไงเบอร์อะไรอะ
wallet เอา
ส่งมา
มันมัน wallet ได้ด้วยเหรอ
ก็เติมเข้า
ได้ได้พี่จุกได้
ศูนย์ศูนย์แปดสองเก้าสี่ห้า
โปรมาโปรมาเยี่ยควายโปรดิเฮ้ย อู้
Hey, wake up.
พี่คบกับผมแล่นแล่นได้ก็ไม่ใช่เด็กเว้น
มันจะเข้ามันจะเข้าธนาคารไหนวะ
เข้าทูมันนี่ไงพี่
พร้อมเพย์เหรอ
ไม่ใช่เด็กแว้น
อ๋อ wallet เหรอ
เป็นเด็กแว้น เดี๋ยวก็เบอร์จุบไปลงเว็บไปนี่ด้วย
ก็โทรเอามาดิโทรมากูด่าเลยอะ
เว็บขายเนี่ยไอ้จุก นะจุกเว็บขายอะ
ขายไตเหรอ
ขายไก่ขายไก่อะขายไก่อะ พอปะห้าร้อยพอปะ มันร้อยกว่าบาทใช่ปะ
ไม่พอ
เฮ้ยพอ
เฮ้ยมึงอย่าปัญญาอ่อนกูเป็นคนซื้อไอ้แฟง
ไม่ ฮะ
เฮ้ยมันพอนะ
มันไม่พอ
มันพอไหมครับสวัสด
มันไม่พอ
เหลือครับ
เออเหลือด้วย
มันไม่เหลือครับ
เวลายิ้มมันปากมันดูมันเหมือนพวกตอแหลเหมือนพวกปากตอแหลพูดอะเวลามันพูดอะตอนเนี้ย ดูนะ แน่ <laughs> แน่ แน่
ร้านนวดเชียงใหม่อะไรนะ
แน่ไอ้เหี้ยยิ้มยิ้มไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ฉันยืนอยู่คนเดียวได้ยินไหม
เคยเคยบอกตีบอกตีเพื่อนกูมาแล้วอะ จบ
ฉันหนาวถึงไกลเหลือเกิน ไหนอะ ขอเลือกผู้รับของขวัญนะ ต้องต้องมีอะไรมาดูแลหัวใจ จนทนต่อไปอีกไม่ไหวอยากจะบอก มันมันซื้อเยอะยังไงวะ ไอ้กูส่งให้แจ็คแล้วก็ แบงค์แล้วก็เหลือมึงเนี่ย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
มึงอะไอ้บัส มานั่นมาดิ
แต่ว่าไม่ได้ขอบคุณพี่โจนะอยากขอบคุณพี่แจ็ค
ไหนเอาเลขมาดิพี่
เออ
อ่ะกูไม่โอนนะทำไงนะ
อ้าวขอโทษขอโทษ
ทำไงอ่ะ เลขอันไหนอ่ะ
มึงก็เนี่ยมาไรเดอร์ในวิดีโอมึงอะมึงก็ก้านคอไปทีนึง
มึงเห็นเวลาใครเป็นใครเป็นเจ้าของเข็มขัดเนี่ย
ใครใครใคร
ไหนพี่พี่พี่จุกส่งเลขพี่มาดิ อ้าย
ใจเย็นสิครับพาร์ทก็พี่พยายามอยู่ครับพี่งงว่ามันอยู่ไหนเนี่ย
โอเคครับ รู้เรื่องครับกด add friend ครับแล้วก็ your friend code ครับ
ไหนอะ
ซ้ายบนครับ
เนี่ยเหรอ
You know
เอ้ยบอกเพื่อนตีกูเอ้ยพี่ตีมาแล้วไอ้จุกพี่ตีอะพี่ตีมาแล้ว
มันเล่นได้ก่อนมันเล่นได้สี่อ่ะพี่ตีเล่นเหรอ
ท้ายบนครับ
มันเล่นได้กี่คนวะบอกเออบอกพี่ตีเล่นชวนเกมเล่นดิ
มาดิ
ไหนซ้ายบนไหนอ่ะ
ท้ายบนครับเพื่อนครับ
ชวนสิครับโอ้จุก
โอ้โลโก้
โอ้ซ้ายบนไหนครับกูจะรู้เหรอครับ
อะไรพี่บังหมดเลยโลโก้พี่บังอะผมมองไม่เห็น
บังเฮียเต็มจอยหมดเลยเฮีย
อ๋อเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเนี่ย
คุยเอ้ย เรียกพี่ตีดิเรียกพี่ตีดิจุกเรียกพี่ตีดิ
แอดไปแล้ว
ไอ้จุกเรียกพี่ตีในเฟซดิ
ไหน
ไหนเฮียอะไรล่ะไหน ไหนคุยไหนสัตว์ไหน
ส่งให้ใครบ้างวะแจ็คกี้ อ้าวทำไมมันให้คนเดียวอ่ะ
เพิ่มไงครับเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่ม
เกมผมอยู่ เอาใจเย็นครับใจเย็นครับทำอยู่โอ้โห
<laughs>
พยายามอยู่ครับ
ไอ้เหี้ย เพิ่มหน่อยเว้ย
พี่ติมีเกมนี้จำได้อยู่พี่ติมีเกมนี้
ลูปปี้วินเทอร์เฟลเฮีย ลูปปี้วินเทอร์เฟลไอ้สัตว์
วินเทอร์เฟลแล้ว what the fuck ครับเดี๋ยวมามั่วนะครับ
เฮ้ยจุกมีเศษเหลือสามสิบห้าบาท
เอาไปทำอะไรแล้วจะเอาไปทำอะไรสามสิบห้าบาท
อ้าว มันมันก็ทำอะไรได้ไม่ใช่
Yes
แล้วจะให้โอนไหมจะให้โอนเหรอ
หรอ
เอ้ยพี่จุกพี่ส่งอะไรมาให้ผมอะ
ของขวัญเกมไง
ส่งเกมไง
accept
เออ
แล้วพี่เอารูปมาได้เดอร์ใครอะ
อะไรเธอตี
เอ้ย ขอด้วยดิพี่มีรูปอีกไหม
เสร็จแล้วครับทำไงต่อครับผม
ได้ต้องรอพี่จุกครับพี่
ไปไหนอีกแล้วโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยจุกมันยังไงเนี่ยเฮ้ยมันให้ คนเขารอกันเนี่ยเอ้ยเอา เฮ้ยเหรอเฮ้ย พี่ตีครับพี่ตีเป็นไรครับ พี่ตีเขาหลุดเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> เฮียอะไรเนี่ยไอ้สัส นี่มันเฮียอะไรเนี่ยอ้าว
ตีเพื่อนพี่ตีเพื่อนอะไรเนี่ย
ไอ้จุกดูพี่ตีดิ
อ๋อตีพี่เอง
ไอ้จุกดูพี่ตีดิจุกดูพี่ตีดิจุก
โอ้
แต่โดนแต่จังอ่ะ
ดูพี่ตีก่อนดิตัวเสร็จแล้วดูพี่ตีดิจุกดูพี่ตีดิ
เฮ้ยกูไม่ได้ยินเสียงใครเลยวะ
ป่วยขนาดนี้ไปหาหมอ
ไอ้เฮีย ควรทรมานเนาะไอ้เฮียการเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยเนาะ
ฮะ
ดูพี่ตีดูพี่ตีดิ
เอ้ยทำไมหูฟังกูชอบแบบหลอนๆวะ
<laughs>
ฮัลโหลได้ยินปะเนี่ย เขาบอกว่าตีเพื่อนเองเป็นไรแล้วอ๋อตีพี่เองเป็นไรแล้วอะไรวะ
เหรอ
ตีเป็นไรอีกแล้ว
พี่ไปดูดิ
เขาเป็นไรเป็นมินเนี่ยนเหรอ
เขาจะตายนะพี่
เอาดิจุกเอาดิเอาจุกเอาดิ
นะ
ดูพี่มึงไหนอยไอ้สัตว์
ไม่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 ตายไม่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 ตายไม่โดนกระทืบมาเนี่ย
เออ เออ
โดนกระทืบมา
ช้ำเลยเฮีย คุยแล้วแต่งเมคอัพดูออกจัดอะดูดิจุก ใต้ตาแม่งมีช่องว่างสีขาวอยู่เห็นปะ เฮีย
อุ้ยพี่จุกเอาแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีก
ลำแล้ว
เดี๋ยวโดนอีก เดี๋ยวโดนอีก
ใครเม้น
ไม่มี
ใคร
ไม่มีอ่ะโอ้
อ่า อ่า
ตี๋วันนี้กรูนัดกับเพื่อนไปเที่ยวกรูอดไปเที่ยวอีกแล้วพอดีเพื่อนกรูเสียตอนเช้า
อะไรวะ
รู้มั้ยเสียอะไร
อย่าบอกเสียสล็อต
ตอบดิตอบไวไวกรูรอคำตอบ
เสียสล็อตไง
เสียสล็อตบ้านมุงสิคนละคน
เอ้า
พี่มึงไอ้จุกเคลียร์ได้เฮียไงเนี่ย
หลอนนี่อ่ะ
โอ้
มึงลองคิดดูถ้าเขาแต่งหน้าอย่างเงี้ยแล้วไปเจอมึงอะยักษ์มึงจะพูดว่าอะไรคำแรกที่เจอเขาอะ
<laughs> พี่ไปโรงพยาบาลเถอะพี่ผมว่าพี่ไม่น่าจะไหวว่ะ
<laughs>
โรงพยาบาลดีกว่าน่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดอะผมว่าพี่พี่ชายว่า
เมื่อวาน stream ไม่ได้เลยคือแบบโอ้โหคือขั้นแบบขั้นเนื้อขั้นตัวแบบทั้งตัวใครกระดุกกระดิกไม่ได้
พี่ชาย
ไม่เชื่อ
เลยครับ
เฮ้ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
มึงว่าแบบมึงว่าอะเอางี้เอางี้ถ้าสมมติว่าพี่ตีพูดอะเรื่องจริงอะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ไอ้จุก
เฮ้ย
ฮะ
แล้วก็วันนี้ก็ยังไม่หาย
ไม่มีสักเปอร์เซ็นต์เลยกูไม่สักเปอร์เซ็นต์เลย
บอกทุกคนว่าป่วยจริงๆไม่ได้แบบคือเป็นคนที่ไม่เคยจะหยุดหรือว่าอะไรแบบนี้อยู่แล้วป่วยจริงๆไม่งั้นไม่มาทำแบบนี้
ว่าป่วยอะ
ไม่เอาไอ้ชี้ชวนผิดไปชวนในบอล
ดูหน้าดิครับ เวลาป่วยเป็นแบบนี้ทุกคนน่ะ ไอ้เหี้ย ใครไม่เป็นบ้างอ่ะป่วยอ่ะหน้าเขาเป็นอย่างนี้
ได้ได้อร่อย
เฮ้ยพี่กินอะไรอ่ะพี่จุก
แหละ
เชฟ
อุ้ย
หูยอร่อยอีกแล้วเว้ย
ไม่ตอนนั้นตีตี
เลย
ร้านไหนนี่
หนึ่งเพิ่งตื่นนะมันก็
ว่ะ
ไม่รู้ร้านอะไรใกล้บ้านสั่งหมดละ
ยังไออยู่คือตอนแรกมันดีขึ้นเว้ยมันดีขึ้นแล้ว
มาดิพี่จุกผมชวนไปแล้วเนี่ย
อาการขั้นเนื้อตัวมันมันเบา
มายังมายัง
มามาแล้วครับพี่
เขาดูพี่ตีกันอยู่เว้ย
มามาแล้วครับพี่อ่ะ
เออ
เขาดูพี่ตีกันอยู่เว้ย
สุวัสด์
ดีอ่ะ
อ่ะสุวัสด์
เขาละ
ตัวปั่นเลยไอ้เฮีย
พี่จุกชวนพี่แจ็คด้วย
อ่ะ
ไม่เหมือนพวกป่วยเหมือนพวกเสพอะครับ <laughs> เหี้ย
ถ้าป่วยขนาดนี้กูว่านอนดีกว่าไหมคือว่าเปิด โอ บี เอส อ่ะ
สองเดือนแล้วฮาปปป
มาดิครับจุกครับ
เออเออพี่จุก
เอ้ยรอก่อนดิ
ช่วยพี่ติดิช่วยพี่ติดิช่วยพี่ติดิ
ได้ครับพี่ ตีพี่ตี
นั่งโม้อยู่ปะพี่ตินั่งโม้อะ
<laughs>
พี่ตีเขา ไอเนี่ยครับพี่ออฟไลน์
ทำไมเนี่ย
พี่จุกอ่ะ